คุณยายถ่ายให้หน่อย
สวัสดีค่ะ ช่องยายแก้วพาม่วนค่ะ มื้อนี้มา มาน้ำตกเจ็ดสีเนาะค่ะเนาะ
คนนั้นล้มเลยจ้ะยาย คนนั้นกิ้ง คนนั้นกิ้งลงไปเลย
ว่าแต่เล็กน้อยมันตีลังกาลงก้อนเลย
ว้าวพระลานหิน สวยงาม สวยงาม
ยายระวังนะลื่นนะจะบอกให้
หัวเนี่ยป่า
ถอดรองเท้าก็ได้นะลูก
ลูกสาวล่มแล้วผู้หนึ่ง
ว่าแต่เล็กน้อยว่าจะ
มันมืนเด้
ป่า
มันมืนเนาะ เนี่ย พระลานหินมันมืน ดีแต่ว่าฝนบ่ตกตอนนี้ พูนขาวๆ น้ำตกเห็นอยู่ เดี๋ยวไปใกล้ๆ
น้ำมันไหลมาใส่ทั้งเทิง
ยายมาถ่ายรูปเอาถ่ายให้หน่อย ถ่ายรูปให้หน่อยเอาธรรมดา
แพ้ไก่เฮีย อะไรวะ แพ้ไก่เฮียน้ำทาง
กดให้หน่อยมองไม่เห็น มันล้มแล้วมันบินเลยนี่ไง
ระวัง
บ่แมนบ่อย่า
แล้ว
ตีลังกา
เอายังไม่ได้ถ่ายอยู่ มายายมา มาถ่ายกันเอาแมสออกยายมันบ่ต้องใส่ เอาออกเลย เอาออกเลยมันไม่สวยถ่ายห้อยตองแต่งอย่างนั้นน่ะ
อย่าเพิ่งไปนะเด็กๆ นั่นนั่นน้องตะวัน
อ่า ตะวันเดี๋ยวก็ได้โดดนะ
ลื่นแล้วหัวจะแตก
ลื่นลื่นลื่น
ดอกที่ได้ไป
รอย่าก่อน อย่าเพิ่งไป มันลื่นลูก
แต่ละปลากดมันเนี่ยกูบ่เห็นหูนี่ ใช่ล่ะ
สวยจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวพาโฟมาด้วย
อื่นๆนี่บ่
ขอบคุณหน้า
น้ำตกเจ็ดสี มาช่วงตุลาสิเขาว่าน้ำมันพอดีพอดี น้ำมันจะตก จากจากจากลงมาขาว เนี่ยตรงนั้นน่ะ
มาได้เฉพาะช่วง holiday
ใช่สิ
ช่วงไม่ holiday ก็มาไม่ได้จะตก
ตะวันรอก่อน
ยายระวังนะตรงนี้ลื่น
รอผู้ใหญ่เขาก่อน น้ำตกเจ็ดสีค่ะ ของจังหวัดบึงกาฬนะคะ
พี่ก็ผ่าเดินตีนเปิงเลยเหรอ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิให้สังเกตเบิ่ง เบิ่งอันนี้ น้ำน้ำน้ำแต่ว่า <laughs> มันคืองาม <laughs> มันเป็น เป็นตะเบิ่งอะนะ น้ำอยู่แต่ว่ามันนั่น มันอยู่ในพะลานหินเนาะ มันเลย มันแห้งอะนะ มันสิตาย แต่ว่ามันก็งาม น้ำแทงตัวนี้
สงสัยจะผิดทางลูก
แม่นบ่ หรือบ่แม่น บ่แม่น
เรามาผิดทางกันแล้วจ้าต้องต้องไปทางโน้น
ใช่ เราต้องลงไปนู่น แต่ว่ายายไปเห็นน้ำมันตกตรงนั้นไง ยายก็อยากดู
พูดไปทั้งคุณน่ะ
อ่า ปกติลงไปตรงนั้น แต่ก่อนเคยมา
มาผิดทางแล้วเธอนั่นแหละอีดอกพามาผิดทาง
หลายสิบปีแล้วมั้ง ไม่ได้มา ลงไปถึง
ตกลงไปตรงนั้นหนามเต็มเลยนะ
ตรง เราไปหน้าแล้งไงช่วงนั้นอะ ไม่มีน้ำเลย
บอกแล้วว่าไงไม่ให้พูดกับป้าแบบนี้
ถ้าหน้าแล้งไม่มีน้ำนะคะ
ไม่สอนภาษาให้นะ
ภาษาอะไร
ไม่ลงตรงนั้นลูก
มาลงมาเดินดีๆน้องตะวันระวังนะ
นายนายตะวันมันตก
มาเด้อมาลื่นนะ
น้องมานี่มานี่มันลื่น แต่รองเท้ามันดีนะ มันเหนียว
มาทายเว้ย
ยาย
เกือบหมูทั้งหมด
จูงเอาหลานหน่อย แม่หนูใส่รองเท้าผ้าใบ ยังลื่นเลย
ตรงนู้นนะ
มาป้าจับ
มึงอย่าไปมึงอย่าไปโอ้ไอ้ป้าปูสูงสั่น
จ้ะ
ไม่ต้องจูงค่อยๆมาเอานะค่อยๆมา
มันหนีมาหามงคล
นะลื่นเลยขนาดจุงยังลื่นเลย
มาหามงคลมันยังบ่รุ่น
ค่ะถอดรองเท้าเลยถอดรองเท้าเลยถอดรองเท้าถอดรองเท้าเดิน
ว้าว
ตะวันลื่นแล้ว
แม่เห็นกูเจ็บหู
จับช็อตเด็ดไม่ได้เลยเว้ย
ที่จริงมันมีน้ำทางเบิร์ดมันมันนี่
ไม่ไม่
มันไหลดิ
โอ้โหดูดูดิสวยมากเลยนะตอนไปนั่งตรงนั้นไปนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
บุ๋ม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 
เดี๋ยวป้าป้าจะถ่าย
ไม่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 
นั่งลงป้าจะถ่ายรูป
เอาถ่ายถ่ายให้หน่อยอ่ะป้าจะถ่ายอ่ะ
มามา
ถ่ายให้หน่อย
เนี่ยมันเป็นบุ๋มบุ๋มแบบนี้ไง
ยอดเขาอยากถ่ายด้วย
เนี่ย
One two three
นี่แหละเราเห็นว่าตีนพญานาคอะไรเนี่ยเก็บเพื่อนนี่
บอกไป
ที่นี่เห็นแล้วมันอยู่นี่
น้ำมันตก
อืม
เป็นหูเป็นหูเลย
น้ำมัน
พญานาค
เอาแอคท่านะสักหน่อยไป
กระเฉาะกระเฉาะ
แมลงหวี่เจาะตอม เนี่ยถ้าเกิดจะล้มให้เกาะอันนี้ไว้นะทักกิ้งอ่ะ
เจ้าหน้าที่เขาทำไว้มั้ง
เจ้าเฮ็ดให้ เจ้าเห็นเล็กตะเกาได้หนิเล็กนางลง
ก็เอาไว้ให้เกาะไงเวลากิ้งลงอ่ะ
ใช่
นะจับแม่
ถอดออก นั่นย่านะบวัน
เดินเดินลงไปตรงนี้ลูกมันจะได้ไม่ลื่น
ตรงนี้สวยกว่า
มันเลิก
อ่ะถ่ายให้หน่อย โอ้ยแมงวี
มันก็เป็นคลื่นเป็นคลื่นแบบนี้เพราะมัน
อย่าดึงหญ้าหญ้าสิล่มหนู
น้ำมันไหลลงมา น้ำเซาะ
น้ำโต๊ะ
ครับ
ไว้นั่นไง
โอ้ยแมงวีแมงจีตอม
ตรงนู้น
ตะวัน
มาเธอเอาโทรศัพท์เธอมาให้ฉันฉันสิถ่ายให้เธอเธอถ่ายให้ฉัน
จับ ข้าวผัดจับน้องหน่อย ตะวันจับพี่ผัดอ่ะ
เห็นว่ายังแบบกูจะห่วง
อยากหัวยัง
กินคลอกินคลอ
เอาเอามายังไงนี่
กินลุงลุงคนแบบไทยอ้วนๆได้ล่ะ ถ้าคนกินลงมาซุดนี้คือสีม้วน
ลื่นแน่ๆเลย
จะไม่ปาก
นั่นละ
เด็กคนนี้
กัด
ไป
ระวังตรงนั้นระวังน้อง
ระวังด้วยหนู
โอ้ยแมงหวีนี่เนาะ
รองเท้าหนูเห็นบ่มี รองเท้าหนูเห็นบ่มีดอกหนูมาใส่มาดี
มันโหน
มันฮ้อนบ่ลูก ฮ้อนก็อดเอาตัวจากเบิ่งความงามเนาะ
นี่แหละน้ำนี่เห็นนี่บ่นี่
น้ำตกอยู่นี่
เนี่ยน้ำตก
โอ้
<laughs>
อย่าไปบายเล็กมันฮ้อน
นี่คือทั้งหมดที่เราจะได้เห็นนะคะ
อย่าบายเล็ก
ตรงนั้นยิ่งใหญ่เลยเห็นไหมเธอ
อืมน้ำตูนมันชอบ
ไม่ต้องจับ
มันร้อนเหล็กไง นี่เขาทำบันไดให้โดนนี่
โอ้ยแมงตอมกูเพื่อ
ยายยายต้องมาตรงนี้มันจะได้เร็วๆ
นั่นเลย
ตะลูดลงเลยบ่
ลูกปลาเต็มเลย
ลูกปลาเหรอ
อันนี้มันแมงวี
ไม่ใช่
<laughs> งองแงงแมงงองแงง
ไม่ใช่อันนี้ลูกยุง
แมงหวีเขาผัดบอกเขาเป็นคนในเมืองเขาไม่รู้เรื่อง
แมงงองแงงลูก
แม่ก็ไม่รู้เรื่อง
แม่หวีไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าป่า
อุ้ยน้ำตก
แมงวีอะไรไปอยู่ในน้ำ
ใช่นี่ปลาเห็นไหมเนี่ยปลาเนี่ย
ทำไมถึงพูดจาหยาบคายแบบนี้ล่ะลูก
แม่ง
มึงน่าสอน อ้าวเนี่ยน้ำใครถ้าร้อนก็แวะว่ายน้ำได้ก่อนนะคะ
ระวังล้มนะลูกลื่นนะ
ผ้าผ้า
ลื่นนะลูก เดินดีๆ
โอ้ยนั่นไง
ให้เพิ่นไปก่อนเข้าลอยน้ำกัน
มีสาหร่ายด้วย
นี่เขาผ่านอะไรอ่ะถือไว้ก่อน
หนูเอ้ยหนูหนู
ระวังลงน้ำนะลูกเขาเป็นลูกพญานาคด้วยต้องระวังนะเดี๋ยวมันหายนะ
เอ้า ใครมาก่อนเนี่ย
เออก็ให้มันเปียกไปยายจะพูดทำไมล่ะ
อย่าล้างเลย
ใครมาก่อนตรงนี้
ก็มาในน้ำก็ต้องให้มันเปียกดูไอ้ปลาที่นาทีเปียกไปครึ่งตัว
ห้าม อ๋อ ห้ามเขียนพลานหิน
คนเดินทั้งสองทาง
ขนาดยังไม่ถึงน้ำตกเลย
ภูเขาอะ
ใช่แล้วลูกอันนี้คือ mountain
ภูเขา
เมาเสร็จ
นั่นไงเสียงน้ำอ่ะ มาฟังเสียงน้ำลูก กี่นาทีแล้วเนี่ย
แก้วพามวน
ถ่ายให้ฉันหรือยังคะ
กระลึกกระลึกเหรอ ก็นางมามันแกล้งเราไง หนูอยากตบจะขึ้นไปตบนางมารจะ
ถ่ายให้หน่อยจ้าเบบี้
นั่นไงน้ำ
นึกว่าไฟมันหมด
ที่เขาผ่านนั่นไงน้ำ
เสียงน้ำตกดังละ อ๋อ ยังไม่นาน ใช่ไหม
นี่แหละ บ่อยักษ์
มาลูกมา ยายจิกดูหลานบ้าง ยายจิกดูหลานบ้าง
ยาก็ร้อนสิ
ระวังหลานหน่อย อย่าซนลูกอย่าซน
เหงื่อแตกแล้ว
ครับ ย่าระวังไม่ได้ ย่าถ่ายวิดีโออยู่
ได้ยินเสียงน้ำหรือยังอ่ะ
ยายถ่าย YouTube ไปให้
ได้ยินเสียงน้ำ
เอฟซี ของย่าดูอยู่ นะครับ อย่าดื้อนะครับ เดินดีๆ นั่น เห็นไหมฟังเสียงน้ำตกสิ
มันไหลออกมาจากน้ำเขามันไหลออกมาจากภูเขาเหรอ
นู่น ใช่มันไหลลงมาจากภูเขาเลยลูก เห็นไหม พุทโธ
มันไหลออกมาจากภูเขาเหรอ
ครับ
น้ำภูเขาเท่ๆเลย
นั่นไง ไง ว้าว
สุดยอดนี่ไง
เอ้ย จะปิดมือยายทำไม เดี๋ยวก็ ลื่น
ได้ จะไปเล่นนะ
เล่นก็เล่น แต่ว่าอย่าเร็ว
โอ้ย
เดินตรงนี้
หนูไม่เล่นนะกลัว
นี้
มันแค่จะดูปลาเฉยๆ
โอ้มีคนมาก่อนแล้ว
เหงื่อแตกเลย กลัวจะเสือง
โอ้น้ำมันลงมาจากข้างบนนู่นยา ตะวัน
ตอนเนี่ย กูผัดนี่ไงไปเล่นโอ้เดี๋ยว ไม่ กูมิวเลยกลัว
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง ลื่น
เวลาน้ำไหล ที่ตกเจ็ดสี จะล้าง
เอ้ย
ให้จริงๆด้วย
ที่จริงแล้วน้ำมันลงมาจากนู่นน่ะ ข้างบน ระวังลูกระวัง ถ้า
ทุกข้างก้อน
ตะวัน อืมหัวจะแตก มันลื่นลงมาหัวแตกเลยนะ <laughs> พี่ผัดล้มแล้วเห็นไหม
เล่น หัวเย็นจังไงอ่ะหนูอยากเล่นเลย
นั่นนั่น จะพาย่าลื่น <laughs> จะแล้ว นั่งเล่นก็ได้เล่นก็ได้มานี่ มาเล่นตรงนี้
ทำไมล่ะอันนี้รูพญานาค
อย่าพูดแบบนั้น น้ำนี่แหละมา เดินดีๆ เกาะย่าอะ จับรองเท้าย่า เดินดีๆ
พูดถึงแล้วนะ
ว้าวถึงแล้ว เฮ้ยลูกกู <laughs> เป็นไงลูกเอารองเท้าก่อนลูก
เปียกเลย
เปียกเลยไม่เป็นไร ย่าบอกให้จับย่านั่นใส่รองเท้าทำไมอ่ะ จับเอาถือเอา ลื่น นั่น
จะได้เล่นน้ำตกไหมเนี่ยเย็น
อะไร
เฮ้ย เย็นมากเลย
อาบตรงนี้ก็ได้นี่นั่งอ่ะ
หนูเหมือนอยากเล่นเลย
ป้าผัดไปไหนละ
ถ้าร้อนตีน
เอาพี่ผัดไปไหนละไปหาแม่เราบอก
ร้อนตีนร้อนตีนร้อนตีน นี่พระทำอะไรก็ไม่รู้
โอ้พี่ผัดไปนู่นแล้ว นั่งเล่นตรงนี้น้องน้องตะวันมาเล่นตรงนี้อ่ะ
ร้อนตีนเลย
ลงตรงนี้เอาลองรองเท้าวางไว้ รองเท้าวางไว้ลูกมันตรงนี้ตรงนี้ เนี่ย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  เอ้ยวางกระเป๋าก่อน มานี่นี่มาหับย่านี่มา นี่ ว้าว แต่น้ำตรงที่มันหล่นตรงสูงสูงนั้นไม่ค่อยได้เลย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายแก้วด้วยนะคะ ช่องยายแก้วพาม่วนค่ะมาน้ำตกเจ็ดสี เอาแบบฟินๆเลย ยอด ยางมากับมือหลายเทือ <laughs> อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะช่องยายแก้วพาม่วน สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ